เออวันนี้หนูมีตกขาวปนมากับเลือดอะค่ะหนูใส่ผ้าอนามัยเพราะนึกว่าประจำเดือนจะมาแต่อยู่ๆมันก็หยุดมันมานิดเดียวอะค่ะแล้วก็ปวดท้องน้อยด้วยอะค่ะมันคืออาการเตือนว่าเป็นประจำเดือนใช่ไหมใช่เลยใช่มันเป็นอาการแจ้งเตือนว่าเมนกำลังจะมาอีก สองสาม วันเนี่ยเจ็ดไม่อยากจะบอกเจ็ดวันหรืออะไรอย่างนี้เลยเดี๋ยวหาว่าพี่ฝนคะทำไมเมนยังไม่มาบางทีมันก็คลาดเคลื่อนได้นะคะถ้าเราใช้ชีวิตปกติอะใช้ชีวิตปกติคือ นอนไวๆทำจิตใจให้เบิกบานกินอาหารที่มีประโยชน์ไปออกกำลังกายเดี๋ยวเจ็ดวันเมนก็มาแล้วนี่เป็นอาการแจ้งเตือนว่าเมนกำลังจะมาอาการนี้นะพกผ้าอนามัยใส่กระเป๋าไว้เลยนะเพราะว่าถ้าประจำเดือนมาเราก็จะได้ใช้ได้เลยนะแล้วเรามีอาการปวดท้องน้อยใช่ไหมเพราะมันมดลูกบีบตัวช่วงนี้กินน้ำอุ่นงดกินน้ำเย็นน้ำแข็งน้ำอัดลมนะกินน้ำเต้าหู้น้ำขิงพวกเนี้ยช่วยได้นะเป็นตกขาวบ่อยๆเป็นสีใสๆจะเป็นอะไรไหมคะเช็ดทำความสะอาดน้องสาวไอ้สีใสไม่เท่าไหร่หรอกแต่ถ้าเป็นเขียวเหลืองมีกลิ่นแสบคันอันนี้ติดเชื้อ แต่ถ้าออกมาบ่อยๆอย่างนี้นะมันอาจจะเกิดจากความเครียดก็ได้เกิดจากฮอร์โมนก็ได้หรือเกิดจากทำความสะอาดไม่ดีก็ได้เพราะฉะนั้นล้างทำความสะอาดก็ปกตินะจ๊ะตกขาวแต่ละสีมีความหมายยังไง สีขาวกับใสๆถ้าไม่เคยเป็นเลยนะต้องบอกก่อนถ้าไม่เคยเป็นเลยนะแล้วอยู่ดีๆมีออกมาสีขาวกับน้ำใสๆไม่แสบไม่คันนะออกมาแค่ สองสาม วันเป็นอาการบอกว่าประจำเดือนกำลังจะมาหรือบางทีเราเครียด กินอาหารทะเลเยอะกินกุ้งกินปลาหมึกกินอะไรเงี้ยเยอะก็มีตกขาวได้อันนี้ก็ไม่เป็นไรล้างทำความความสะอาดเดี๋ยวก็หายแต่ถ้าเป็นสีเหลืองสีเขียวแสบคันเกิดจากการติดเชื้อติดเชื้อมีหลายอย่างติดเชื้อจากเพศสัมพันธ์ติดเชื้อจากตัวเองซักกางเกงในไม่สะอาดใส่กางเกงรัดๆแน่นๆคับๆก็เป็นได้เหมือนกัน อันนี้ถ้าเกิดว่าติดจากเพศสัมพันธ์ก็ต้องให้ผู้ชายใส่ถุงยางแต่ถ้าเกิดจากตัวเราเราก็รักษาทำความสะอาดซักกางเกงในใส่กางเกงสบายๆอันนี้ก็หายแต่ถ้าเป็นสีเทาเป็นฟองเอ่อต้องแยกให้ออกนะบางคนก็บอกว่าเหมือนชีสบางคนก็บอกว่าเหมือนโยเกิร์ตอันนี้ก็ยังอยู่ในหมวดแรกที่เมื่อกี้บอกไปแต่ถ้าเป็นสีเทาเป็นฟองแสบคันเลยอันเนี้ยต้องหาหมออืมต้องหาหมอนะติดเชื้อในช่องคลอดติดเชื้ออะไรไม่รู้ตอบไม่ได้ไม่ได้เป็นมะเร็งจะเป็นมะเร็งได้ต่อเมื่อหมอตรวจเท่านั้นอย่าไปอ่านจาก Google แล้วก็แบบ <gasps> หนูจะเป็นมะเร็งหรือเปล่าคะไม่หนูจะไม่ได้เป็นมะเร็งอืมหลายคนเนี่ยเครียดเครียดว่าตัวเองเป็นมะเร็งจะตายแล้วใจเย็นๆไม่ได้เป็นนะจ๊ะต้องไปหาหมอให้หมอตรวจก่อนแล้วก็ถ้าเป็นตกขาวที่มีเลือดปนตกขาวสีน้ำตาล ตกขาวอมชมพู <laughs> ก็มีเลือดปนนั่นแหละนิดนึงอันนี้ก็เป็นอาการแจ้งเตือนว่าเมนกำลังจะมาไม่ได้เป็นอาการแจ้งเตือนว่าจะเป็นมะเร็งอย่างที่บอกจะเป็นมะเร็งได้ก็ต่อเมื่อไปหาหมอตรวจภายในเท่านั้นโอกาสที่จะเป็นมะเร็งในวัยเด็กมีไหมน้อยมาก น้อยมาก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 เคยถามคุณหมอแล้วเพราะว่ามะเร็งเนี่ยมันไม่ได้เจอสามวันแล้วเป็นมันฝังอยู่ในร่างกายเราเนี่ยห้าปีสิบปีแล้วจะเป็นปากมะเร็งปากมดลูกได้เนี่ยเดี๋ยวนี้เขามีฉีดยาแก้มะเร็งกันนะไม่ใช่แก้กันเป็นมะเร็งปากมดลูกฉีดยากันก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่เป็นก็มีโอกาสแต่แค่ลดความเสี่ยงทีนี้ถ้าเราไม่อยากเป็นมะเร็งปากมดลูกนะ ให้ผู้ชายป้องกันเออถ้ายังไม่ได้แต่งงานต้องให้ผู้ชายป้องกัน ถุงยางป้องกันโรคป้องกันท้อง หลายๆคนกลัวแต่ท้องแต่ไม่กลัวโรคอ่านแล้วสะพรึงขนลุกมากนะคะ บางคนที่มาปรึกษาเนี่ย เดือนนึงกินยาคุมฉุกเฉินไปเกือบห้ากล่อง พี่ฝนนะบอกเลยนะทำไมหนูทำอย่างนี้คะ เขามาปรึกษาแบบเสียตังค์นะ แต่เราก็บอกว่าของขึ้นใส่เขานะแบบหนูจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะคะ มันอันตรายกับตัวหนูมาก อืม แล้ว มันจะนำมาสู่โรคต่างๆได้ด้วย เออ มันน่ากลัว หนูล้างทำความสะอาดแล้วทำไมตกขาวยังมาเยอะ ล้างยังไง ล้างแล้วต้องเช็ดด้วยนะ ไม่ใช่ล้างแล้วปล่อยให้มันชื้นไม่ได้นะ ล้างทำความสะอาดแล้วเราก็ต้องเช็ดนะ เช็ดกระดาษทิชชู่จากข้างหน้าไปข้างหลัง ทุกครั้งที่เราเข้าห้องน้ำเราก็ต้องเช็ดให้แห้งนะ ไม่ใช่เราปล่อยให้มันแฉะไม่ได้ ปล่อยให้มันเปียกไม่ได้นะ น้องสาวเราเซนซิทีฟมาก แล้วก็มาดูที่อาหารการกินด้วยนะ อย่างที่บอกอาหารการกินน่ะ พี่เคยทำไว้แล้วนะว่าควรหลีกเลี่ยงอะไรบ้าง กินโยเกิร์ตก่อนเลย ตอนนี้ที่นึกออกนะ ที่เราควรจะกินนะ โยเกิร์ตหรือนมเปรี้ยว กินเลือกเอา โยเกิร์ตหรือนมเปรี้ยวก็ได้ วันละหนึ่ง อืม กินอันนี้ช่วยได้ เพราะมันมีจุลินทรีย์ที่ดี งดอาหารทะเล งดของเผ็ด ลองไปเลื่อนดูคลิปตกขาวอ่ะ พี่เคยทำแก้เอาไว้ให้แล้วนะ อันนั้นก็ช่วยได้เหมือนกัน อันนี้คือวิธีธรรมชาติ แต่ ถ้าเราเป็นหนักนะ ถ้าเราเป็นหนักเลย แล้วไม่หายเลยนะ เราต้องใช้พวกยาสอด เออ เหมือนจะเอาให้น้องไปแล้ว มันจะมียาสอดอะ ยาสอดแก้ตกขาว อันนี้เราก็ไปซื้อร้านขายยาใช้ได้เลย แต่ถ้าใช้ยาสอดอะ เราต้องใช้ผ้าอนามัยแคร์ฟรีช่วยนะ เพราะว่ามันจะออกมาเยอะเลยอะ มันจะทำความสะอาดช่องคลอด ไม่ได้ทำความสะอาดอย่างเดียวนะ มันจะเอาแบคทีเรียดีๆของเราอะออกมาด้วยนะ อืม เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกเอาว่าเราอยากได้วิธีธรรมชาติ หรืออยากแบบว่าใช้ยานะจ๊ะ มีช่วงหนึ่งหนูเป็นตกขาวเยอะมาก พอหนูไปเที่ยวไม่ได้ใช้สายฉีดน้ำ ใช้เช็ดชู่เช็ดตกขาวหายเลยค่ะ เช็ดชู่สำคัญจริงๆ อืม ใช้สายฉีดก็ได้นะ แต่ว่าทุกครั้งที่เราเข้าห้องน้ำเราต้องใช้เช็ดชู่เช็ดซับนะ เช็ดจากข้างหน้าไปข้างหลังไม่เช็ดย้อนสอนมาอย่างนี้ก็ไม่ได้นะ เชื้อโรคที่ก้นมันจะมาอยู่ที่ข้างหน้า เพราะฉะนั้นเช็ดจากข้างหน้าไปข้างหลังเท่านั้นนะจ๊ะ